As long as you love me, yeah.
ดีค่ะชื่อ นางสาวกนกวรรณ เทียงอวนค่ะ ชื่อเล่นชื่อป๊อป เกิดวันอังคารที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ค่ะ ตอนนี้อายุ สิบหก ปีค่ะ อยู่ชั้น ม ห้าทับสี่ แผนการเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษ โรงเรียนรัตนโกสินทร์สมโภชลาดกระบังค่ะ ก็ที่เลือกเรียนภาษาอังกฤษ เรียนศิลป์ภาษาอังกฤษก็เพราะว่าเป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แล้วก็เรียนมาตั้งแต่เลือกเรียนศิลป์ภาษาอังกฤษมาตั้งแต่ตอนม หนึ่งค่ะ ก็อยากจะเรียนไปเรื่อยๆจนถึงมหาลัยเลยค่ะ ก็ภาษาอังกฤษมีประโยชน์ยังไงก็คือ เราสามารถนำภาษาอังกฤษไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ก็เช่นถ้าเกิดเรามีคาบเรียนที่ต้องเรียนกับอาจารย์ที่เป็นชาวต่างชาติ เราก็สามารถนำภาษาอังกฤษที่เราเรียนในทุกวันเนี่ยค่ะ ไปสื่อสารกับอาจารย์ได้ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ก็จะมีการเปิดประเทศอาเซียนแล้วเราก็จะใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางในการสื่อสาร แล้วก็ค่ะสำคัญนะคะ อุปนิสัยนะคะ ก็เป็นคนร่าเริงแจ่มใส ชอบเป็นคนไม่ซีเรียสค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้เก่งค่ะ แล้วก็เป็นคนไม่จริงจัง ขี้เกียจค่ะ <laughs> เวลาว่างก็จะชอบอ่านหนังสือ ก็พวกนิยาย นิตยสาร วารสารเนี่ยค่ะ ได้หมด แล้วก็ชอบไปอ่านที่ร้านหนังสือ แต่ก็ไม่ค่อยได้ซื้อกลับมาค่ะ แต่ก็ซื้อกลับมาบ้างค่ะ <laughs> ก็ฟังเพลงก็ ฟังเพลงก็ฟังเพลงไทยสากล เพลงสากล เพลงเกาหลีค่ะ หมอลำซิ่งก็ได้ค่ะ เซิร์งได้ด้วยนะคะ <laughs> ก็ตอนนี้กำลังฝึกเล่นกีตาร์อยู่ก็กำลังฝึกอย่างหนักค่ะ ก็จะพยายามต่อไปค่ะ แล้วช่วงเย็นๆในเวลาว่างก็จะมาออกกำลังกาย เพื่อจะให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ค่ะ แล้วก็ตอนเย็นก็ไปจ็อกกิ้งกับคุณแม่ค่ะ ไม่บอกค่ะ แล้วก็สเปคนะคะ ก็ชอบผู้ชายที่สูงค่ะ ผ่านนะคะ ผ่านนะคะ สองค่ะ ขาว สามค่ะ ลูกครึ่ง เราเล่นค่ะ เราเล่น ก็ชอบคนที่ให้เกียรติเรา รักเราจริงๆ แล้วก็รักพ่อแม่เรา ให้เกียรติพ่อแม่เรา แล้วก็ไม่รังเกียจในตัวเราอะค่ะ ก็รับเราได้ทุกอย่าง แล้วก็คติพจน์นะคะ ก็อย่าเพิ่งท้อแท้ในสิ่งที่เรายังไม่ได้พยายาม และอย่าเพิ่งหมดหวังในสิ่งที่เรายังไม่ได้เริ่มต้นค่ะ ก็ขอบคุณค่ะที่ฟังที่รับชมรับฟังรับถ่าย
I'll be your platinum, I'll be your silver, and I'll be your gold. As long as you love, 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 that's all I need. That's all I want, baby.
Long as you love, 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 everything I need. La, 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 love me.